คุณเคยทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตไหม ข้อผิดพลาดที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งใบกำลังพังทลาย ข้อผิดพลาดที่ทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันยังมีโอกาสแก้ตัวไหม แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว ความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด มันคือโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้และก็เติบโต วันนี้ผมจะพาคุณไปฟังกับเรื่องราวของคนธรรมดาที่เผชิญกับข้อผิดพลาดครั้งใหญ่ แต่พวกเขาใช้มันเป็นก้าวแรกของความสำเร็จ เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่บทเรียน แต่ยังมีพลังที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล
Born to We. The good story for you.
เรื่องแรกนะครับ เป็นข้อผิดพลาดของเจน และก็เป็นบทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตของเธอเลย เจนเป็นคนที่ใครๆต่างบอกว่าเธอเก่งและก็ขยัน เธอทำงานหนักมาตลอด ห้า ปีในบริษัท และในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่เธอได้พรีเซนต์โปรเจกต์สำคัญครั้งแรกต่อหน้าผู้บริหาร แต่เบื้องหลังใบหน้าที่ดูมั่นใจ คือความกังวลที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เธอซ้อมพูดหน้ากระจกเพียงไม่กี่ครั้งในคืนก่อน และบอกตัวเองว่า ฉันรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเตรียมเยอะหรอก เธอเชื่อว่าประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมา น่าจะพอช่วยเธอได้ จนกระทั่งเช้าวันสำคัญมาถึง เจนเดินเข้าห้องประชุมที่เต็มไปด้วยผู้บริหาร เธอยืนอยู่หน้าจอสไลด์ หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกำลังวิ่งมาราธอน ในขณะที่เธอเริ่มพูด ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวย จนกระทั่งเธอหลงลืมประเด็นสำคัญ สไลด์ที่เธอเตรียมมาก็มีตัวเลขผิดพลาด และเมื่อผู้บริหารคนหนึ่งยกมือขึ้นถาม เธอก็ตอบไม่ได้ มันเหมือนเวทีที่เธอเตรียมตัวมายาวนาน พังทลายลงในพริบตา เมื่อการพรีเซนต์จบลง เจนได้เดินออกจากห้องประชุมพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้ง เธอกลับบ้านในคืนนั้น นั่งอยู่คนเดียวในห้องมืด น้ำตาค่อยๆไหลลงบนแก้ม เธอรู้สึกเหมือนเธอล้มเหลว และไม่คู่ควรกับโอกาสนั้น แต่แทนที่จะปล่อยให้ความผิดพลาดกลืนกินเธอ เจนตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เธอหยิบสมุดโน้ตขึ้นมา และเขียนทุกๆอย่างที่เธอรู้สึกว่าเป็นสาเหตุของความผิดพลาด เธอจดไว้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็น เธอไม่ได้ซ้อมมากพอ เธอไม่ได้ตรวจสอบสไลด์อย่างละเอียด และเธอไม่ได้เตรียมคำตอบสำหรับคำถามที่อาจเกิดขึ้น เธอไม่ได้หยุดแค่การเขียนความผิดพลาด แต่ยังเขียนแผนการปรับปรุงในอนาคต เช่นฉันจะซ้อมพูดหน้ากระจกทุกคืนจนกว่าจะมั่นใจ หรือเช็คความถูกต้องของข้อมูลกับเพื่อนร่วมทีม และจำลองสถานการณ์ถามตอบกับเพื่อนร่วมงานก่อนที่จะพรีเซนต์จริง และเมื่อโอกาสครั้งใหม่มาถึงในอีกสองเดือนต่อมา เจนก็ได้พิสูจน์ตัวเอง เธอได้พรีเซนต์โปรเจกต์ครั้งใหม่ต่อหน้าผู้บริหารด้วยความมั่นใจ ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างราบรื่น และเสียงปรบมือในตอนท้าย คือรางวัลที่บอกเธอว่า ความผิดพลาดในอดีตไม่ได้ทำให้เธอล้มเหลว แต่ทำให้เธอนั้นแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่เจนได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาด คือ หนึ่ง ความผิดพลาดคือโอกาสในการพัฒนา ทุกข้อผิดพลาดคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่กับตัวเอง สอง การเตรียมตัวคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ไม่มีใครเก่งพอที่จะไม่ต้องเตรียมตัว และสุดท้ายให้อภัยตัวเองและเดินหน้าต่อ เพราะการจมอยู่กับความผิดพลาดจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่การใช้มันเป็นบทเรียนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ และที่สำคัญที่สุด เจนได้เรียนรู้ว่า ความผิดพลาดไม่ได้เป็นจุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ เรื่องราวที่สอง เป็นข้อผิดพลาดของไมค์ที่กลายเป็นโอกาสใหญ่ ไมค์เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ที่ทำการตลาดออนไลน์ เขาเริ่มต้นจากศูนย์ เขาทุ่มเททุกอย่างในชีวิตเพื่อสร้างบริษัทของตัวเอง หลังจากหลายปีที่พยายามอย่างหนัก ในที่สุดเขาก็ได้ลูกค้ารายใหญ่ ลูกค้าคนนี้คิดเป็นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของบริษัท แต่แล้ววันหนึ่ง โลกของไมค์ก็เหมือนพังทลาย อีเมลฉบับนั้นเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เพราะมันคือจดหมายแจ้งยกเลิกสัญญา ธุรกิจของเขาแทบจะล้มละลายในทันที ไมค์นั่งกุมหัวในห้องทำงาน โทรศัพท์ในมือเขาดับเสียงไว้ แต่เต็มไปด้วยสายเรียกเข้าจากซัพพลายเออร์ที่รอการชำระเงิน ไมค์ได้แต่พูดกับตัวเองว่า ฉันจะทำยังไงดี ไมค์ถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขานอนไม่หลับมาหลายคืน เพราะว่าความกลัวและความกดดันถาโถมเข้ามา แต่ในขณะที่เขากำลังล้มเลิกความตั้งใจ เสียงเล็กๆในใจของเขากลับพูดขึ้นว่า นี่อาจจะเป็นโอกาสของนายก็ได้นะ และหลังจากนั้น ไมค์ได้เริ่มเขียนแผนธุรกิจใหม่ในสมุดโน้ต และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าทำไมเขาถึงพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่เพียงรายเดียว และเขาจะป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกได้อย่างไร ไมค์ตัดสินใจเริ่มต้นด้วยกลยุทธ์ที่แตกต่าง เขารวบรวมทีมงานที่ยังเหลืออยู่ วางแผนเพื่อสร้างฐานลูกค้าหลากหลาย และกระจายความเสี่ยงให้มากขึ้น เขาเลิกคิดถึงการพึ่งพาลูกค้ารายเดียว และเริ่มมองหาวิธีใหม่ๆ ที่จะเพิ่มรายได้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาบริการเสริม และขยายไปสู่กลุ่มลูกค้ารายย่อย ไมค์ไม่ได้หยุดแค่การปรับแผน แต่เขายังสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับลูกค้ากลุ่มเล็กๆที่เขาเคยมองข้าม และหันมาสร้างมูลค่าให้กับพวกเขาอย่างแท้จริง เขาเปลี่ยนมุมมองการหาเงินเป็นการสร้างความไว้วางใจกับลูกค้า หลังจากเพียงหนึ่งปี ธุรกิจของไมค์กลับมามั่นคงยิ่งกว่าเดิม เขามีลูกค้ากว่า ห้าสิบ รายที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของเขาในระยะยาว และบริการใหม่ๆ ที่เขาได้เพิ่มเข้ามากลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญ สิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นจุดจบ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในชีวิตของเขา ไมค์ได้เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นว่า อย่าพึ่งพิงสิ่งเดียวมากเกินไป ไม่ว่าจะในธุรกิจหรือชีวิต การกระจายความเสี่ยงคือสิ่งสำคัญ และอย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ เพราะความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือโอกาสที่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยผิดพลาด สุดท้ายคือการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง เพราะลูกค้าไม่ใช่แหล่งรายได้ แต่คือ partner ที่ต้องการความไว้วางใจและคุณค่า ไมค์ยังได้บอกอีกว่า ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉัน กลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด คุณอาจไม่สามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ แต่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะใช้มันเป็นภาระ หรือแรงผลักดันสู่ความสำเร็จ ถ้าคุณเคยเผชิญความผิดพลาดครั้งใหญ่ ลองถามตัวเองสิครับ ว่าฉันจะเปลี่ยนเป็นโอกาสได้อย่างไร เพราะบางทีจุดจบที่คุณเห็นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ข้อผิดพลาดไม่เคยบอกว่าคุณล้มเหลว มันบอกแค่ว่าคุณกำลังเรียนรู้ สิ่งสำคัญไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ แต่คือสิ่งที่คุณเลือกจะทำหลังจากนั้น เรื่องราวของเจนและไมค์แสดงให้เราเห็นว่าทุกข้อผิดพลาดคือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิต จงจำไว้นะครับ ว่าคุณมีพลังที่จะลุกขึ้นได้ใหม่เสมอ